ถอยครับถอยครับ
เอากอดคอกันเลยลูกให้กำลังใจกันหน่อย
ฟังเสียงนกหวีด
โอ้พุ่งเลยนะโบ้นะ
นี่เดี๋ยวกล้องค่อยบอกเลย
ฟังนกหวีด
ย่อลงย่อลง ย่อลง ซ้ายนะ ซ้ายมือ ยิงดีๆยิงดีๆ แม่นนะโบ้โบ้แม่นนะ แม่นนะ เซฟเลยเซฟเลย โบ้ ยิงเลยโบ้
ยิงเข้าชนะเลย